สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราพามาเจาะลึกชุดไฟหน้าไฟท้าย dmax 2024 กันนะคะ มาดูอะไหล่แท้เบิกใหม่กันเลยนะคะ สำหรับพี่ๆหลายคนนะคะที่สงสัยว่าไฟแท้ไฟก๊อปดูยังไงนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้มีคำตอบนะคะ เริ่มจากไฟท้ายเลยนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นตัว LED นะคะ สีสันสวยงามนะคะ LED ชัดเจนนะคะ มีคำว่าไทยคอตโต้ให้ตรงนี้เลยนะคะ มีสัญลักษณ์ให้ชัดเจนนะคะ มี part number ของ ไทยคอตโต้เลยนะคะนี่แล้วก็มาพลิกด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ชุดสายไฟอะไหล่ครบเลยนะคะ มี part number ให้นะคะ มีสัญลักษณ์ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะปลั๊กแท้ตรงรุ่นนะคะ นี่ ซ้ายขวาเลยนะคะ นี่อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะมีคำว่าไทยคอตโต้เหมือนกันนะคะ เป็น LED ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะพี่ๆสังเกตได้ง่ายนะคะ นี่ความคมความชัดนะคะ รายละเอียดสีสันนะคะของตัวโคม LED นะคะ จะสวยกว่าโคมงานก๊อปแน่นอนนะคะ นี่ให้ดูการชัดเจนเลยนะคะ การใส่สนิทเข้ารูปแน่นอนนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากันนะคะ ส่วนไฟหน้านะคะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะ จะมีคำว่า Isuzu LED Lighting นะคะ ตัวอักษรตรงนี้จะชัดเจนมากๆเลยนะคะ พี่ๆสังเกตได้เลยนะคะ แล้วก็ความคมความชัดนะคะ แล้วก็จะมีข้างหลังโคมนะคะ ก็จะมีไทยคอตโต้เช่นกันนะคะ มีสัญลักษณ์อักษรชัดเจนนะคะ นี่ให้ดูกันเลย มาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังโคมนะคะปลั๊กตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กแท้เลยนะคะ มีมอเตอร์นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ชัดเจนนะคะ นี่ ข้างหลังโคมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้างานก๊อปจะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ ให้สังเกตกันดูง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ สังเกตดูได้เลย แล้วก็ความคมชัดนะคะ ความเหลี่ยมนะคะ ความสวยความใสนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป๊ะเลยนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดกันใกล้ ๆ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีชุดสายไฟนะคะ ก็จะเป็นสายไฟของ dmax 2024 นะคะ ที่จะตรงรุ่นเลยนะคะ ไม่ต้องตัดต่อนะคะ แบบนี้เลยมีปลั๊กให้นะคะครบชุดเลยนะคะ ทั้งเสียบได้ทั้งแบบว่ารุ่น dmax 2024 ตัว S นะคะ อยากอัพเป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดสายไฟปรับระดับนะคะ ตัวสูงต่ำนะคะ ภายในรถนะคะปลั๊กแท้เลยนะคะ นี่ปรับได้ถึง 10 ระดับกันเลยนะคะ มาดูไฟอีกหนึ่งข้างนะคะ ไฟอีกหนึ่งข้างก็ดูง่ายๆ เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ให้ดูสันให้ดูเหลี่ยมกันเลยนะคะ นี่ให้ดูความคมชัดเลยนะคะ ข้างในสวยๆแบบนี้เลย มี LED นะคะ ตรงนี้มีคำว่า Isuzu LED Lighting เหมือนกันนะคะ ตัวอักษรคมชัดชัดเจนนะคะ ก็จะมีไทยคอตโต้ให้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะสังเกตได้ง่ายเลยนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากรู้ว่าไฟก๊อปไฟแท้ดูยังไงนะคะ สังเกตกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะคะ ให้ดูแบบมีตัวอักษรให้นะคะ มีมอเตอร์ปรับสูงต่ำนะคะ ตัวปลั๊กตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะคะ สังเกตแค่นี้เองนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนนะคะที่อยากจะอัพ ไฟหน้าไฟท้ายนะคะ เป็นของ 2024 นะคะ ก็อยากแนะนำนะคะ ให้อัพเป็นอะไหล่แท้เบิกใหม่เลยอะไหล่แท้นะคะอะไหล่แท้ part แท้เลยนะคะ จะจบกว่านะคะ แพงกว่าแต่ว่าจบแน่นอน 100%นะคะ ฝากผลงานร้านตั้มออโต้ช็อปไว้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่สนใจอะไรนะคะ ติดต่อร้านตั้มออโต้ช็อปได้เลย ร้านอยู่บางนาตราดกม 14 นะคะ 0838947603 นะคะ ทักแชท add ไลน์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ